สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าเหนือภูนาขามนะคะท่านผู้ชมองค์ องค์พระเพิ่นสวยงามมากนะคะ เพิ่นกว้างเท่าใดสูงเท่าใดน้อคือองค์งามแต่พี่น้อง เคยขี่รถผ่านนะคะผ่านมาแต่ว่า ผ่านอยู่ไอ้ถนนใหญ่แต่ว่ามองมานี่เห็นองค์พระนะคะ ที่แรกก็นึกว่าน้อยๆพอขึ้นมามันบ่แม่นน้อยเด้ใหญ่มากค่ะท่านผู้ชม
ครับเด้อ
สวยงามมากค่ะท่านผู้ชม
ปู่สวง
เอาหลวง
ปู่สวง
หลวงปู่ทวดก็มี
หลวงปู่ทวด ไปไปกราบหลวงปู่ทวดครับ
ไปกราบหลวงปู่ทวดกันพี่น้อง กราบหลวงปู่ทวดก่อนนะคะ โอ้หลวงปู่คือองค์งามแท้พี่น้อง เดี๋ยวเราจะกราบหลวงปู่ทวดก่อนนะคะท่านผู้ชม ขออนุญาตกราบหลวงปู่ก่อน
แต่ขึ้นมาประจำเด้
ครับ
ค่ะ
มันยางไปหาหลวงพ่ออยู่หั่นมันนึกว่าสิไปเอาของมันคือ
ค่ะ
ครับ
บ่ได้
คิดว่าจะไปตีหลวงพ่อหยังก็กึบก็เลย
อ๋อหมายความว่าเพิ่นปกป้องหลวง
ครับ
ปลดปองอืม
พ่อ
ครับ
ดูเนาะออกบ้านเลขที่นะเลขที่เก้าสิบ้เจ็ด
โอ
ครับ
มันก็มาออกออกเก้าเจ็ดไปแล้วก็มาออกเจ็ดเก้าอีก
ครับ
บ้านเลขที่เก้าสิบเจ็ด
เออนั่นนั่นนั่นเป็นน้ำขัง้
โอ บอกค่ะ ค่ะ
ก็เลยว่า นั่นไอ้ได้มันบ้านเลขที่วัดเนี่ยมันออกไปแล้วหลวงปู่นะ
อื
อ๋อ
ม
มันก็จะออกอีก
อ๋อปู่บอกเพิ่นอยู่
บอกอยู่คุณบ่เสีย
ครับ
ค่ะ โอ้อะฟังฟังสก่อนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาผู้ใดว่าให้แอดมาตามหาเนาะค่ะเนาะ
อะไร บ้าน เออ
เพื่อสิได้เฮ็ดบุญนำอัน
บ้าน มันบ่เสียบ้านน่ะ
ปู่แน่ ค่ะ
แต่ว่า อันอยู่นี่เนี่ยภูมิอยู่นี่ ก็ก็มักให้โชคก็ได้
ค่ะ
แต่คนของเอาบ่เป็น
ครับ
มันได้ก็
อืม
ออก บ้านเลขที่วัดได้ออกดู
อืม
เก้าสิบเจ็ด
แสดงว่าเฮามาทางลาดยางก็ได้เนาะ
นะ
มาทางนี้ก็ได้ได้สองทางแม่นบ่ค่ะ
ถ้าหนึ่งลำบาก
โอ้
หาพ้นจะขึ้นบ่ได้คนนี้
โอ้ยวิบากคักเมื่อกี้ค่ะ
ที่ว่า เขาจะเอาแสนหนึ่ง
อืม
มันมีเงินให้เขาอยู่
ค่ะ
เฮ็ดถนนนี่บ่ครับอืมครับ
แม่น
ปาด
เขาสิปรับเฮ็ดใหม่
เอาให้พี่น้องฟังนำกันไว้เทื่อเพิ่นหมาน
อ่า ปรับ ทาง เฮ็ดทางน้ำไหลเฮ็ดหยังมันสิบ่เซาะ มันมันไหลผ่ากลาง
โอ
ครับมัน้จั่งสิบ่เป็นร่องบ่ครับอืม
แม่น ก็เลยว่าอ้าวว่าแต่มัน
แต่ว่าเราต้องไปทางเก่าล่ะให้ เอฟ ซี เบิ่งนำเทื่อเพิ่นโชคเพิ่นหมานเทื่อเพิ่นอยากเฮ็ดบุญนำ
อยู่ อืม แม่น
ค่ะ
แสดงว่ามีคนมาทำบุญหลายเนาะ
แต่ว่า
หลวงปู่เนาะเห็นสร้าง
ครับ เอ่อก็มี
พระประธานองค์บักใหญ่
ขออนุญาตเด้อปู่
ไอ้
เลยครับ
พี่สาวสสประเสริฐ
ครับ
ที่หยังเพิ่นมา บวงสรวงมัน แต่ว่า คือมันมันก็คือว่าล่ะโชคเนาะ
ครับ
มันก็มีมารมาแทรก
ได้ได้ยินแต่ว่าอั่นเพิ่นมีโชคหลายนี่แหมค่ะ
อืม
อืม
ก็เลยว่าเอาสิขึ้น สิขึ้นไปสิขึ้นไปถามอ่ากราบพระอาจารย์เบิ่งอยู่ดอกเทื่อได้โชคเทื่อเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างหยังก็เทื่อเราได้ทำบุญนำซี้นะคะ
โทรมาก็ได้โทรเอาเอาเบอร์หลวงพ่อไป
โอ้ ค่ะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวจะสิจด อันงวดที่ผ่านมานี่เจ็ดเก้า
อืม
คือบ้านเลขที่แม่นบ่ค่ะ
บัดนี้ผมเลขที่ว่าเก้าเจ็ด
ครับ
เก้าเจ็ด
มาเก้าเจ็ดมันออกไปแล้ว
ค่ะ
บ้านคู่คู่เพิ่นว่าคู่นี่มันสิออกอีกแล้ว
ค่ะ
มันสิออกดูใส่หลวงปู่โอ้นั่นล่ะเราก็บ่ซื้อได้บัด
ครับ
ว่ามันออกมันออกเจ็ดเก้าบัดนี้มันหั่นน่ะ
<laughs> เพิ่นบ่ เพิ่นบ่มีโชคเนาะหลวงปู่เนาะ
แม่น แม่น
อ๋อเก้าเจ็ดแล้วก็มาเจ็ดเก้า
อืม
อืม
ก็คือว่าปู่บอกก็บ่เชื่อเลยบ่ถูก
บ่แม่นว่าปู่บอกน่ะคือมันผันเกี่ยว
ปู่นี่ฝัน
อ๋อ ปู่ฝัน
กับบ้านเลขที่ก็เลยว่า
ค่ะ
เอ๊ะครูมันเพิ่นว่า เขาเว้าเขาโสกันว่ามันสิออกบ้านเลขที่เฮาเด้
ครับ
ค่ะ
บ้านเลขที่วัดอีกเด้มันออกไปแล้วปู่ก็เก้าเจ็ดเนาะมันสิมาออกหยังเจ็ดเก้ามันผีบ้าเนาะ
ครับ
<laughs>
แต่ก็ออกอีหลีเนาะปู่เนาะ
อืม
ออกอีหลีออกบ่หั่น
ครับ
บัดพอได้ออกบัดทั้งก็สิได้ไล่บ่ได้เด้บัดนี้
ค่ะ
จะโสกันจะสั่นจังซี่
อืม เป็นจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ
อืมอืม
อ๋อเป็นจั่งซั้นนะคะท่านผู้ชม
มันเป็นนำบุญวาสนาดอกเรื่องนี้
ครับ
สำหรับงวดนี้เด้อค่ะ ปู่
บ่บ่บ่ทันได้อยู่
บ่
อืมบ่ทัน
ปู่ยังบ่ฝันบ่ครับ
ถ้าแม่นว่าเอฟ
เออ
ซี ถามตอนนี้อันไลฟ์สดอยู่ก็ให้รอไว้ซะก่อนบ่ค่ะ
อืมบ่บ่มี
จั่งโทรมาถามบ่ค่ะปู่
แม่นเพราะคันเพิ่นนั่นน่ะสิมาเพิ่นสิต้องดอกเพิ่นสิพันเกี่ยวพันหยังนะครับเพิ่นสิให้โชคให้ลาภ
อืม เพราะฉะนั้นก็คือ เอฟ ซี ผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวรอนะคะ เดี๋ยวแอดจะโทรมาถามปู่หรือไม่ก็ขึ้นมากราบปู่เดี๋ยวเธอได้ขึ้นมาเนาะเอาน้ำเอาในขึ้นมาถวายปู่เนาะพี่น้องเนาะนะคะ
เวลาบิณฑบาตปู่ก็เดินลงไปเลยบ่ครับ
บ่ได้อั่นเป็นโรคเกาต์
ครับ
บ่ได้ลงไปเกือบสองเดือนแล้วนี่
ครับ
นอนโรงพยาบาลสมเด็จก็สองคืนว่าหั่น
โอ้
หรือว่า
อืม
ปู่เป็นลูกเก่า
อือก็บวม
ครับ
แล้วก็
ขออนุญาตเด้อปู่อันอยู่จักองค์ค่ะ
รูปเดียว
อ๋อปู่อยู่ผู้เดียวบ่
แม่นอยู่ข้างล่างมันก็อีกวัดหนึ่งอยู่ตีน
อ๋ออันลงไปนี่บ่ค่ะ
แม่น
ซ้ายเดียวกันนี่บ่
บ่อันนั้นเพิ่นมหานิกาย อันนี้ธรรมยุต
ครับ
อ๋อ แต่ว่าทางทางเดียวกันแน่เนาะค่ะ
ทางเดียวกัน
อ๋อถ้าลงไปนี่จะผ่านอีกวัดหนึ่งบ่ค่ะ
แม่น ก็หลวงปู่เลยเฮ็ดทาง
อ๋อค่ะ
เวลาเพิ่นเครียดเพิ่นก็บ่บ่อยากให้เที่ยว
ครับ อื
<laughs> แต่
ม
อ๋อ
เวลาเราเฮ็ดเฮาเฮ็ด
ครับ <laughs>
อ๋อ ทั้งๆที่ทางปู่เฮ็ดไว้แล้ว
แม่นก็เลยว่าเออมันเรื่องนี่ล่ะเรื่องโยมมานี่ล่ะเรื่อง
อืม คือว่านี่แหละเนาะค่ะเนาะ
ชอบ แม่นก็เลยว่าเอ้า
ความบ่ถูกใจกันเนาะปู่เนาะ
บ่เข้าใจ
ค่ะ โอ้ย ถ้าแม่นมีโอกาสเนาะ
บางทีโยมมาเพิ่นก็ดักเขาพุ่น
ครับ
ค่ะ
ใครออกปูมีสองทางอยู่
ไม่ไม่ บ่บ่ให้ขึ้นมานี่
ทางนี้ก็ลง
ฮะ
อันนั้นคันโยมสิมาทำบุญเพิ่นก็ดักไว้พุ่นว่า อยู่พุ่นมีหยังก็อยู่นำข่อยเบิดอะเพิ่นว่าสิว่าจั่งซี้นะ
อ๋อ
เวลาเขาขึ้นมาเอ้าคนละวัดเลยว่าบ่
อ๋อ เพิ่นเพิ่นจากลัดไว้พุ่นเห็นคนกายขึ้นมาหลาย
เออ แม่น
อ๋อ มันก็อยู่ที่แบบว่าเพิ่นอยากมาวัดใดเนาะค่ะเนาะ
แม่นๆ
อันเฮาเฮาเสียดายเฮาบ่ได้ไลฟ์สดขึ้นมาให้ เอฟ ซี เบิ่งเพราะว่า โอ้ ทางคือวิบากคักแท้ว่าซั่น
<laughs> มันมีพระนอนอยู่หั่นตั่ว
ค่ะ
พระนอนอยู่
อยู่ข้างล่างบ่ครับ
อันหนึ่งอยู่ภาคอยู่ภาคล่าง
บ่เห็น ยังบ่เห็น
อืม
อยู่หน้าผา
ค่ะปู่
พระนอนอยู่
อ๋อ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจั่งสิพา
อืม
เอฟ ซี ไปเบิ่งแต่ว่าที่แน่ๆวัดนี่เงียบดีเนาะค่ะ
อืม นี่เด้
ปู่ มันสูงไหมค่ะ
คือหนึ่งสูงสองกิจนิมนต์ไม่มี
ค่ะ
ครับ
บิณฑบาตไกล
ครับ
อืม
พระเลยบ่อยากมาอยู่
อืมครับ
มาอยู่แต่มักเบิด คือหลวงปู่ก็มีใจเดียวเนาะ
ค่ะ
ครับ
มันก็แต่ก่อนย่างลงบิน ตีสี่ครึ่งปู่สิย่างลง
ปู่ย่างลงจักกิโลค่ะ
ลงไปหนึ่งฮอดถนนดำก็กิโลหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ย่างเข้ามันแก้งก็สามโล
ค่ะ
ก็บินอ้อมบ้านอีกกิโลหนึ่ง
สี่ห้าหก
มันสิไปกลับเจ็ดโล
ไปกลับเจ็ดโล
อืม
แต่ว่าก็มีระบบไฟฟ้าเนาะปูเนาะ
แม่นมีไว้
อืม
อืม
ก็ต่อ
ต่อจากวัดพุ่นมา
บ่เขาก็ใช้หม้อเรานี่ล่ะ
จาก อ๋อครับครับ
เฮาก็แปลงเฮาคือกันแม่นบ่ค่ะ ไฟฟ้านั่นมาให้เนาะ
อ่ะแสดงว่าไก่ไก่ต้นเสาไฟฟ้าอยู่
อันเพราะว่าอั่น หม้อขึ้นมาพี่ได้ตีนเขาพี่
ครับ
หม้อ
ค่ะ
อืม ครับ
มันก็สิคือมันนี่กิโลหนึ่งก็ต่อ
อืม
สายดำมา
ค่ะ
แต่ว่าคันมีเงินก็สิฝังมาตรฐานอยู่ บ่ทันมีเงิน
ฟังฟังอันใดปู่
ฝังเสามาตรฐานนะ
อ๋อค่ะ
ต่อ
ครับ
มันก็ใช้หลายแสนแม่นบ่ปู่
หลายแสนมันมันต้นเท่าใดบุญมันเอา
ค่ะ แพงอยู่เดะค่ะ ได้ยินเขาเจ้าว่า
เออก็เลยว่าอยากให้ไฟฟ้ามาประเมินจากหั้นมานี่สิใช้งบหลายปานใด
ค่ะ
ว่ากฐินนี่สิว่าสิหาเงินเอาไฟฟ้าเข้าวัด
ค่ะ
ถามว่าใช้จักต้น
ค่ะ
ครับ
เราก็หาเป็นสายเนาะ
ค่ะ
เราก็หารออกมาว่าต้นนี่
สายนี้มี มัน มันได้อยู่เดะเนาะค่ะเนาะ พูดถึงว่าสายละต้นละต้นมันก็สิบ่หนักหั้นน่ะค่ะ
แม่น แม่นแม่น แม่นก็เลยว่าให้เขาคิดทั้งสายทั้งเสานั่นล่ะเจ้าคิด มันจักแสนเจ้าคิดคำนวณออกมา
เพิ่นเฉลี่ยมาให้เนาะค่ะเนาะ
เราก็เฉลี่ยออกมาเราก็สิ
ค่ะ
ว่าเสาเท่านี้ต้น
ค่ะ
อ่าสิใช้งบเท่านี้ปีนี้ปีนี้ล่ะว่าสิเฮ็ดกฐินปีนี้ล่ะ
ครับ
อืม
ให้เอาไฟฟ้าขึ้นวัด
เฮ็ดกฐินปีนี้เนาะพี่น้อง
อืม
อ่ะ ฟังไว้เด้อเผื่อผู้ใดอยากเฮ็ดบุญนำนะคะ
อืม ก็เลยว่า เอาแสงสว่างขึ้นวัด
ค่ะ
แต่เฮาอยู่กับเฮาบ่เน้นก่อสร้างนะก็อยู่ไปเรื่อยจังซี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
อยู่มีก็
แต่ว่าแค่อยากมีไฟเนาะปู่เนาะ
อ่า
มันจะได้แสงสว่างยางเฮ็ด
แม่
ผมว่าเจริญนะครับ
ทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะ
ผมว่าปู่สร้าง
หือ
เจริญอีหลี
หลายๆเด้
อ๋อก็บ่แม่นปู่ดอกครับญาติโยมนี่ล่ะ
อืม
ครับ
สาธุเจ้าค่ะเฮาก็
อืม
แสดงว่าญาติโยมก็ขึ้นมาบ่อยอยู่เนาะครับเนาะ
คนมาบ่อย
ครับ
แต่สมันคนทางไกล
อืม
คนแถวนี้ค่อยบ่ค่อยขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
มีแต่ทางไกล
เขาบ่ค่อยขึ้นมาแต่ว่าได้ยินแต่ว่าส่วนมากเขาเจ้าได้โชค
แม่น
เขาเจ้าก็มาเฮ็ดบุญ
อืม
นำปู่เนาะค่ะเนาะส่วนมากคือสายโชคบ่ค่ะปู่
แม่น ก็สายโชคสายบ่โชคนั่นล่ะสายสายทำบุญจริงๆก็มีสาย
อืม
ครับสายบุญครับ
สายโชค แต่สิมาสายโชคก็หลาย
ค่ะ คือว่า
จังมีเงินมาทำบุญเนาะปู่เนาะ
บ่แม่น
ครับ
เสียง เอ่อ เสียงเลื่องลือนี่สิเป็นสายโชคจากจากที่แอดมินตามมาเป็นปี
อืม แม่น
รู้แล้วแต่บ่เคยขึ้นมา
อ๋อ
มื้อนี้จักเฮ็ดจั่งใดมาจากบ้านไอ้อิหยังเกาะ
กันหน้า
บ้านนาแก้วก็เลยถามว่าไปทางไอ้
บันดงนะครับ
ไปนี่มันเป็นไอ้บ้านแก้งได้บ่ว่าซั่น
อันนี้ วัดนี้วัดเหนือภูนาขามวัดป่าเหนือภูนาขาม
ครับ
ค่ะ
ครับ
เบิ่งป้ายแล้วบ่
เห็นแล้วค่ะปู่
เออ ต้องถ่ายให้เขาแฟนคลับเห็นแน่
ครับ
ค่ะ
อยู่พุ่นอยู่ข้างล่างวัดภูนาขาม
ครับ
ค่ะ
อันนั้นของมหานิกายอันนี้
อ๋อ
อ๋ออันนี้วัดป่า
ของธรรมยุต อันนี้วัดป่า
ครับ
ธรรมยุตกับมหานิกาย
ธรรมยุต
คือมีสองวัด
นะ มีสองวัด
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
อืม
แต่ว่าที่เพิ่นเว้าให้ฟังก็คือวัดป่า
อืม
ที่รู้มาเป็นปีแต่บ่เคยขึ้นมา
แม่น
มื้อนี้สงสัยเพิ่นสิจองมาค่ะ เพราะว่าบ่ได้ตั้งใจมานี่ ก็เลยว่าพาพาให้แอดมินบุญธรรมพาขึ้นมา
ก็มันก็อัน พวกอันกุศลายเออมันสิออกหยังตัวเก่าเนาะ
ครับ
ค่ะ
นักเล่นจะไปเถียงกันว่า
ครับ
อืม
ซื้อไปยี่สิบ สามสิบบาทซื้อไปอย่าไปเถียงกันว่า
แม่นความปู่
เถียงกันเทวดาเพิ่นสิบ่ส่งเสริม
ครับ
อืม
มันออกมาบ่ถูกกันเจ้าคนนะ
ครับ
ถูกคู่คนหนึ่ง
ถ้าเถียงมันสิ
ยี่สิบบาทหรือสามสิบบาทนะ
ครับ <laughs> เพิ่นมาย้อนเพิ่นบ่เชื่อบ่ครับ
อันเถียงสิเป็นคัดไปเลยเนาะปู่
มันบ่มันมันออกไปแล้วเก้าเจ็ดออกไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับ
มันสิบอกหยังนั่นเจ็ดเก้าเพิ่นว่าซั่น
อืม เพิ่นเถียงกัน
เพิ่นเถียงว่าโสกันหลวงปู่ว่าโอ้ยเพิ่นฝันเกี่ยวอยู่แล้วแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
นะป้ายวัดนี่ล่ะป้ายเลขที่วัดนี่ล่ะ
อืมครับ
ค่ะ
มันออกไปแล้วปู่มันสิออกอีกจังไดเพิ่นว่า
ค่ะ
เออนี่ล่ะ
ผู้
<laughs>
เจ้ามาหาโชคหาลาภเจ้าจะมาหาเถียงอย่ามาหาขัดข้อกัน
สิบ่ได้โชค
ครับ
ค่ะ
เทวดาเพิ่นสิบ่หนุนหมู่เจ้า
ค่ะ
ก็บ่สู้คนนี่ล่ะ
อืมเอาพี่น้องเด้อผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะก็
ถูกคู่คนหนึ่งอัน
ให้รอนะคะ
อันแต่ทุนคืนมันนะเออ
อืม
เพิ่นบ่เน้นเนาะครับเนาะ
เอาไปมันมันออกแล้วก็ไปเฮ็ดที่ไปเฮ็ดทางอื่นทางมันเป็นจังซั่น
ครับ
ปู่ส่วนมากอันเขาอันจักงวดติดค่ะ
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เข้าเรื่อยๆแต่ว่ามันก็เสียดไปเสียดมาก็เรื่อยๆอยู่
อื ม
แต่คันคนนักเล่นเป็นนะ
ค่ะ
เพิ่นก็ได้โชคเรื่อยๆเนาะปู่เนาะ
เออเพิ่นก็ให้เรื่อยๆ
ส่วนมากได้จักโตค่ะจักคู่
ครับ
อันนี้ก็ก็คู่เดียวเท่าล่ะมันบ่ได้เว้าหลายเดะ
แค่คู่เดียวบ่ค่ะแต่ละงวด
เออ
โอ้ย มันก็พอเล่น <laughs> นะคะ
ลงทุนหน่อยเนาะครับปู่เนาะ
เออแต่ว่าเพิ่นก็
ลงทุนน้อยนะคะท่านผู้ชม
ว่าบอกครูอันเพิ่นมาส่งน้ำก็บอกเมียเพิ่นอยู่นั่น
งวดละคู่ ค่ะ
แม่ครูซื้อหวยแล้วบ่บ่บ่ฮู้ลงไปวัดเพิ่นก็หัวกันน่ะมันออกแล้วนะ
เลยบ่ได้ซ้ำ
เพิ่นก็ลงไปโสกับกับผัวเพิ่นล่ะ
ค่ะ
ครูมาอุปถัมภ์อยู่นี่ล่ะครูอำไพกับเมียเพิ่นเออมันออกก็ได้ว่า
ครูอำไพอยู่สมเด็จน่ะบ่ค่ะโอ้รู้จักเพิ่นอยู่ <laughs> ครูอำไพผู้ชายเด้เนาะ
แม่น เออนั่นน่ะ แม่น
อ๋อค่ะรู้จักเพิ่นอยู่ค่ะ
ลูกสาวเพิ่นก็เป็นหมออยู่โรงพยาบาลสมเด็จน่ะ
อัน แล้วงวดนี้คือให้รอปู่ฝันแม่นบ่คะ
เพิ่นสิมาบอกเองเพิ่นสิ
ก็คือว่าแอดมินซีเอ็นเว้าให้
ฝัน
เอฟ ซี ฟังว่าเดี๋ยวสิมาตามใหม่
เออ แม่นแม่น
ก็คือให้ท่านผู้ชมนี่ให้รอก่อนเดี๋ยวสิขึ้นมาอีกรอบหนึ่งถ้ามารอบหน้าเดี๋ยวสิทาย
อยู่นี่บ่ได้ขออิหยังใดเพิ่นเพิ่นมาเองเพิ่นนั่นเด้
ครับ อืม
อ๋อ
เพิ่นสิมาคันผู้เจ้ามานั่ง
เป็นเจ้าที่มาก
ค่ะ
มานั่งโสกันว่างวดนี้เจ้าซื้อหวยอิหยังเพิ่นสิบอกเราอย่างงี้นะ
ครับ
อืม
เอาเอ้ยคันกูสิถามเขากูเป็นพระกูอยากอายคนเนาะ
จ้ะ
ครับ
ก็เงี่ยงหูฟัง <laughs> ก็เลย
ครับ อ๋อเพิ่นจะมาเว้าโซกัน
เอามาโสกันจังซี่ล่ะ
เดี๋ยวให้พี่น้องรอเด้อค่ะเด้อรอติดตามนะคะ
ครับอืม
อ่ามาโสกันว่า เจ้าซื้ออิหยังนะ
ครับ
เพิ่นว่าข้อยซื้อตัวนี้
ครับ
ค่ะ
เพิ่นสิบอก
ปู่